สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคนทำงานนะครับ ทั้งที่ทำมานานแล้วทำมาสักระยะหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นน้องๆ First Jobber ก็เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ ในช่วงนี้ครับอาจารย์เรากำลังพูดถึงการกลับมาพัฒนาตัวเองเนาะ
อืม
ขั้น Advanced เลยผ่านสิ่งที่เรียกว่าสติกับสมาธินะครับ
ค่ะ
อี episode ที่แล้วเราพูดถึงความโกรธไปแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเราจัดการได้ก็ยินดีด้วยปรบมือนะครับผม
ค่ะ <chuckles> ปรบมือให้กำลังใจกดไลก์ <chuckles>
ให้กำลังใจนะครับ แต่ถ้ายังฝึกไม่ได้สิ่งนี้จะมาเยือนครับอาจารย์
อืม
ความเครียดครับ
โอ้ ฟังแล้วหนักเลย <chuckles>
ความเครียดหนักเลยเนาะโกรธเนี่ยเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเนาะเครียดเนี่ยมาจากหลาย
อืม อืม
หลายมิติมากเลยทั้งความกังวล
ใช่
ความขุ่นข้อง ความว้าวุ่น แล้วก็
อืม
ภาระงานก็เครียด สเตรส
แล้วพอ พอฟังแล้วเหมือนเป็นโรคเรื้อรังค่ะ <chuckles> โรคเรื้อรังไหม
นั่นน่ะสิครับ อาจารย์มี มุมมองไหนแชร์ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังไหมครับว่าเราจะไปรู้จัก
อืม
เขาก่อนเนาะรู้จักความเครียดแล้วเราจะไปจัดการยังไงดี
เครียดก็มีหลายสาเหตุเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ
อืม
เรื่องของ อ่า ชีวิตการงานในครอบครัวก็มีมั่งล่ะหน้าที่การงาน
ครับ
การทะเลาะเบาะแว้ง การขัด ขัดแย้งกับหัวหน้างานในที่ทำงาน
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าตั้งใจจนเกินไปเนาะเราอยากให้มันดีก็
ก็เครียด อ๋อใช่ เออใช่
ก็เครียดเหมือนกัน
ความที่ทุกอย่างต้องเนี๊ยบเนาะ เนี๊ยบเฉียบเป๊ะ
อืม
บางที บางทีเกินไป แล้วก็ลืมดูบริบทสิ่งแวดล้อม
อืม
หรือว่าเวลา
ครับ
หรือว่างบประมาณ บางทีตรงนี้บางอย่างเราก็มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
อืม
เราก็ต้อง บางทีต้องยอมรับ
ครับอาจารย์
อืม
ทีนี้อยากชวนผู้ฟังครับลองย้อนกลับไปฟัง episode ที่ห้าสิบเอ็ดดูนะครับเป็นเรื่องราวของการทำสมาธิอาจารย์ปุ๋ยได้เล่าว่าอาจารย์ได้ไปที่ประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็ได้ถือขันน้ำเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ได้เดินรอบสระเนาะอาจารย์เนาะปรากฏว่ามีเหตุการณ์อยากให้ไปฟังกันเองเนาะทีนี้ครับมันก็ตรงนั้นน่ะฟังดูก็เครียดไปด้วยนะอาจารย์นะ
อืม อืม
เครียดไปด้วยแต่พออาจารย์เริ่มปล่อยวาง
ใช่ อือฮึ
เริ่มปล่อยวางทุกอย่างก็สบายตัวขึ้นสบายใจขึ้น
ใช่ เรารู้ได้ทันทีเลยค่ะ มันมีสัญญาณบอกเลยนะ เพราะถ้าเกิดช่วงที่เราเครียด เราจะรู้เลยกล้ามเนื้อทุกอย่างเราเกร็งหมดเลยค่ะ คอ บ่า ไหล่ หน้าผาก คิ้ว ตึงไปหมดเลย แล้วเรารู้สึกว่า เราแบกอะไรที่หนัก ๆ มากเลย
อืม
เคยมีที่ Professor ท่านหนึ่ง เราอาจจะเห็นในคลิปเนาะ เขาถามบอกว่า ถามนักศึกษานะบอกว่า "เนี่ย ถือของน้ำหนักเท่าไรที่คิดว่ามันหนัก?"
อืม
อืม เด็กก็ตอบกันใหญ่เลย ต้องหนักเท่านู้นเท่านี้ กี่กิโล กี่ปอนด์ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เขาบอกว่า "ไม่ใช่สำคัญหรอกนะว่าคุณถือของหนักมากน้อยแค่ไหน แต่สำคัญว่าคุณถือนานแค่ไหน"
ครับ อื ม
ของบางทีน้ำหนักเบาๆแต่คุณถือนานมากเลย
อืม
แบกมาเนี่ยสิบปียี่สิบปีห้าสิบปี
อืม
มันก็หนักนะ
ครับ
บางทีแบกแค่เอ่อสองชั่วโมงเราก็รู้สึกว่าหนักแล้วอะเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ถือขันน้ำเล็กๆแค่เนี้ยแต่อาจารย์เครียดไงเกร็งไงกังวลกลัวน้ำหก
อืม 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 ครับอาจารย์
มันก็เลยแบบเหมือนกับถือของที่มันหนักมากเลย
ครับ
งั้นไม่จำกัดที่น้ำหนักแต่ความระยะเวลาแล้วก็อารมณ์ของคุณที่ใส่เข้าไป
อืม
มันเลยทำให้เราเกิดความเครียดความตึง
เพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
ลองกลับมาฝึกสมาธิดูนะครับ ลองกลับไปฟัง episode ที่ ห้าสิบเอ็ด ดูนะครับ ก็ง่ายมากเลย ลองทำไปตอนนี้ก็ได้ครับ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับ นะครับ สูดอีกสักครั้งให้แบบลึกกว่าเดิม แล้วก็ตามเข้าไปว่าลมหายใจเนี่ยไปสุดที่ไหนนะครับ พอผ่อนออก เราจะได้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองเนาะ แล้วก็ขับพลังงานลบๆออกไปจากร่างกาย ทีนี้พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ ความเครียดลดลง
อืม
สิ่งที่ทุกท่านจะได้ เป็น a bonus นะครับ เป็น plus นั่นก็คือทุกท่านจะได้ภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นและและ
อืม
และทุกคนอยากได้มากเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นเคล็ดลับแห่งการชะลอวัยด้วยชะลอชราครับอาจารย์
อ๋อ อืมอ๋อใช่ชะลอชรา <chuckles> จริงๆถ้าเราสังเกตนะคะแม้กระทั่งก็มีเอ่อคุณหมอชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะอายุประมาณหกสิบท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็ควบคุมระวังอาหารคือทานให้น้อยให้ร่างกายหิวแล้วก็คงใช้ในเรื่องของศาสตร์เรื่องสมาธิด้วย
ครับ อืม
เพราะจริงถ้าสังเกตนะคะถ้าเราเปรียบเทียบอันนี้ไม่ได้ว่าเอ่ยชื่นชมคนเอเชียหรือคนไทยด้วยกันนะ
ครับ
เราจะรู้สึกว่าเอ่อคนทางด้านฝั่งเราเนี่ยดูเหมือนอายุน้อย
อืม
หน้าตานะหน้าตาบางคนบอกว่าอะไรนะเห็นข้างหลังคิดว่ายี่สิบห้า
ใช่ๆ ๆๆ อืม
หันหน้ามาเหลือแค่สิบหก
อืม
นี่
ทุกคนอยากได้เลยนะอา
นะ อาใช่นะนั่งสมาธิตอนนี้อาจารย์ก็มีได้รับเชิญไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเหมือนกันก็มีนักศึกษาต่างชาติเป็นชาวเมียนมากับชาวไนจีเรีย
ครับ อืม ครับ
อาจารย์ก็บอกโอ้นี่อย่าทำให้ฉันเหนื่อยนะฉันแก่แล้วฉันจะอายุหกสิบแล้วนะ
อืม
นักศึกษาก็ฮะจริงเหรออายุหกสิบแล้วเหรอแล้วก็บอกเออใกล้แล้วใกล้แล้วเขาบอกเฮ้ยฉันนึกไม่ถึงเลยคนประเทศฉันนะถ้าอายุประมาณหกสิบเนี่ยหนังนี่เหี่ยวเลยนะ
อืม
แล้วก็แก่มากเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทำไมคนเอเชียดูหน้าตาแบบหนุ่มสาวแล้วยังดูแข็งแรงดูดีมากเลย
อา ตอนนี้ผู้ฟังท่านไหนที่ฟัง ฟังแต่เสียงอยู่นะครับผม กลับไปดูใน YouTube ได้นะครับว่าอาจารย์ปุ๋ยเด็กเหมือนที่นักศึกษาอาจารย์บอกหรือเปล่านะครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้ทำอาจารย์เลยบอกว่าเนี่ยที่ฉันดูหน้าเด็กรีบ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 โฆษณา <chuckles> รีบโฆษณาเพราะฉันนั่งสมาธิอ่า
อื ม อา ครับ
แต่จริงๆแล้วอาจารย์นั่งก็จริงนะคุณโต้งแต่ว่าต้องยอมรับว่าเราก็มีหลุดเหมือนกัน
ครับอาจารย์
มีสติแตกก็มี
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับแบบปี๊ดเปี้ยงป้างขนาดนั้นนะเออตอนนี้มันก็จะลดลงแต่ว่าอย่างน้อยพอรู้เท่าทัน
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้พยายามเตือนตัวเองจะท่องว่าสติ เมตตา ให้อภัย
ครับอ๋อสติก่อนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์เริ่มที่สติก่อนเลยนะ อืม ค่ะ
แล้วก็เมตตา
ค่ะ
ครับ แล้วก็ให้อภัย
ใช่ เกิดขึ้นอะไรขึ้นมา
ว้าว
เฮ้ย ฉันมีสติยัง เนี่ย ดึงตัวเองกลับมาที่สติก่อน พอเสร็จเราก็ให้มีความเมตตา เมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อทุกๆคน
อืม
แล้วเราก็จะมีความสุข แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา อ่า ให้อภัย ปล่อยวาง
อาปล่อยวางนะครับผม
อืม ค่ะ เลยชะลอวัย
ใช่แล้วนะครับผม ก็อยากจะลองชวนทุกท่านนะครับ
อืม
ถ้าใครไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะจัดการยังไง ลองย้อนกลับไปฟังก่อนหน้านี้ สองถึงสาม episode เราจะพูดถึงการฝึกสมาธิว่าเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ต้องทำบ่อยๆนะนะครับทำบ่อยๆ
อืม
ทำได้ สอง เวลา ตอนหายใจเข้ากับหายใจออก หรือ สาม เวลาหลังอาหาร เพิ่มหน่อยก็ตอนอ่า
สี่
สี่ ก็เป็นนั่งนอนยืนเดินนะครับ
เหมือน เหมือนคุณโต้งให้หวยเลย <chuckles> สอง
ใช่ๆสอง
สามสี่ <chuckles>
สามสี่ เนาะ หรือเพิ่มตอนตื่นนอนตอนเช้า หรือว่าก่อนเข้านอนด้วยก็ได้
เข้านอน ใช่ คุณโต้งสังเกตไหม น้องๆนะ โดยเฉพาะเด็กสาวๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่สาวๆนะหนุ่มๆก็เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม
จะสนใจฉันต้องผิวดี ฉันต้องกินวิตามินซีต้องฉีดนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
อยากชะลอวัย อยากให้แบบให้หนุ่มให้สวย มีดาราบางท่านก็เหมือนกันนะ อายุเยอะแล้วเนาะ แบบ เออ ท่านก็เห็นมีส่งคลิปส่งอะไรมา ก็ยังดูสวย แต่อาจารย์อยากว่าเชิญชวน เพราะว่าเราเห็นนะคะ เห็นตัวอย่างพระอาจารย์ พระสายป่า
อืมใช่
สายปฏิบัติ
ใช่
จริงๆแล้วอะ มีคนบอกอาจารย์ว่า พระที่ท่านนั่งวิปัสสนา นั่งกรรมฐานเนี่ย
ครับ
ท่านทำสปาภายในค่ะ
โอ
เฮ้ย ศัพท์นี้ ศัพท์นี้เคยได้ยินไหมสปาภายใน
้ คำนี้ดีจังเลยอะ
อ่า
จริง ๆ ๆ
นั่นแหละ การนั่งสมาธินี่คือการดีท็อกซ์สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเรา
ครับ
ตั้งแต่อารมณ์ ตั้งแต่ความรู้สึก ความคิด คำพูด
อืม
การกระทำที่ไม่ดีให้เราดีท็อกซ์ออกไปจากตัวเรา
อืม
เราก็จะมีอะไรคะ มีธาตุที่บริสุทธิ์ไง
อืม
เพราะจริงๆร่างกายเราประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ
ลมไฟใช่
แล้วจริงๆถ้าละเอียดขึ้นมาอีกก็จะมีวิญญาณธาตุ แล้วก็อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
มันจะละเอียดมาก แล้วตรงเนี้ย คือถ้าสังเกตใช่ไหมคะ พระที่สายปฏิบัติอะ ทำไมบอกว่าท่านฉันวันละมื้อเดียว หรือบางรูปนี่ก็แบบเจ็ดวันฉันหนึ่งครั้ง
อืม ครับ
แล้วบางทีก็ฉันผลไม้ในป่า
อืม
พืชผักไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์ ไม่ได้ฉันโปรตีนจากสัตว์เลย
อืม
แต่ท่านก็ยังดูผิวพรรณผ่องใส หน้าตาดี อารมณ์เย็น อาจจะมี อย่างอาจารย์ก็ยอมรับเลย รอยตีนกาก็มีนะ ไม่เคยอะไรนะ
อืม
โบท็อกฟิลเลอร์ ไม่เคย ก็อย่างเงี้ย
ครับ
คือเรา เราอยากเข้าไปทำสปาภายในมากกว่า
อืม
ก็ค่อยๆฝึกตรงนี้ไปทำไปเนี่ย พระที่ท่านปฏิบัติอะ แล้วเราก็จะรับรู้ถึงกระแสแห่งความเย็นได้
อืม
เวลาไปคุยกับท่านเนาะ เราจะรู้สึกว่า เออ เราใจสงบใจนิ่งเย็น หรือเรารู้สึกเอาง่ายๆในที่ทำงาน บางทีเรามีความรู้สึก เอ้ย พี่คนนี้เราอยากเข้าใกล้อะ
ใช่
เราอยากคุยด้วย เรามีปัญหาเราอยากปรึกษาพี่เขาอะ
ๆ ครับ
เออ เพราะรู้สึกพี่เขาเย็น เห็นไหมคะ เนาะ มัน มัน มันรับรู้ได้กระแสอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดพี่คนไหนแบบร้อนแล้วแบบ โอ้โห วีนเหวี่ยงปี๊ดแตก
อืม
ข้าวของกระจุยกระจายฉันต้องคอยหลบ
ครับ
<chuckles> จะมาองศาไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ
เออ เนี่ย ตรงนี้เราก็ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ว ถ้าแต่ละคนค่อย ๆ เริ่มฝึกตรงเนี้ย แล้วเป็นการทำสปาภายใน
อืม
ไอ้ detox อะไรข้างนอกเราไม่ต้องเลย เราทำจากข้างใน เพราะจริง ๆ ธาตุข้างในของเราบริสุทธิ์ มันก็จะส่งผลออกมาที่ธาตุข้างนอก
ว้าว อา นะครับ ท่านผู้ฟังครับ อย่าลืมนะครับ เราวันนี้เรามาลองเลือก เขาเรียกคอร์สสปานะ แต่เป็นสปาภายใน ทำได้ตั้งแต่
อืม
หนึ่ง นาที ห้า นาทีสิบ
อืม
นาที สิบห้า นาที ไปจนถึงเป็นชั่วโมงเลยเนาะ ขนาดเราเลือกคอร์สสปา
ใช่
เรายังเลือกครึ่งชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สองชั่วโมงนะครับ
อือฮึ ใช่
เรามาทำสปา แล้วก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย ผมจะชอบยกตัวอย่างของชีวิตของคนในเมืองแล้วกัน เราขึ้นรถไฟฟ้าเงี้ยอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า
อืม
รถไฟลอยฟ้าเนาะ หรือรถไฟใต้ดินเนี่ย
อืม
เราสามารถทำสปาได้นะครับ ช่วงที่เราอยู่บนรถไฟฟ้า ถ้าเรานั่งอยู่เราก็เอาใจกลับมา มาสำรวจว่า
ใช่
อ่า ตอนนี้เราตึงตรงไหนไปไหม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ไล่ตั้งบนลงล่างเลยครับ
อืม
แต่หน้าผากแก้มของเรา
อืม อืม
เออ พอเราเช็คดู โอ้โฮ เครียดมาทั้งวัน ผ่อนคลายแก้มลงมาหน่อย
ใช่ ใช่
หัวไหล่ของเราเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
ยกขึ้นพร้อมที่จะต่อยมวยกับใครเลยไหม ก็ผ่อนคลายลงบ้างนะครับ ไล่ไปจนถึงช่วงกลางท้องนะครับ กลางท้องไปจนถึงต้นขา ไปจนถึงน่อง จนถึงเท้าของเราที่เดินทั้งวันเลยนะครับ
อืม From head to toe ค่ะ
ใช่
<chuckles>
ทูโท เลยไปจนถึง
ศีรษะจรดปลายเท้า
ไปจนถึงปลายนิ้วเท้าเลย
อืม
นี่ก็เป็นการสปา เห็นไหมครับว่า อุ๊ย นั่งรถไฟฟ้าไปได้ทำสปา แต่เป็นสปาภายในไปด้วยเนาะ
อืม ใช่ ที่คุณโต้งพูดอาจารย์นึกออก ถ้าย้อนไปน่าจะประมาณ สามสี่ ปีได้ อาจารย์เคยมีช่วงหนึ่ง คืออย่างงี้ค่ะ เอ่อ บางทีอาจารย์อาจจะคุ้นชินเนาะ เขาจะมีคำพูดที่แบบว่าช่วงเข้าพรรษาคนอยากจะทำความดีอะไรเป็นพิเศษให้กับตัวเองเป็นของขวัญเป็นรางวัล
ครับอาจารย์
มีเข้าพรรษาปีหนึ่งอาจารย์เลยคิดว่า เฮ้ย อย่างของคุณผู้ชายอาจจะแบบพรรษานี้งดเหล้าใช่ไหมอาสสส.
อืมครับ
พยายามรณรงค์อยู่ งดเหล้าเข้าพรรษา สาม เดือนน่ะ ไม่ ไม่ ไม่ดื่มสุรา อย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ก็เลย เอ๊ะ เออ ฉัน ก สุราไม่ดื่มอยู่แล้ว บุหรี่ไม่สูบอยู่แล้ว อ่า ยาเสพติดไม่มี
อืม
เราก็ เอ๊ะ ทำยังไงให้เรารู้สึกเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เลยตั้งใจว่า เพราะอาจารย์เดินทางโดยรถไฟฟ้าเป็นหลักค่ะ
อา นี่ไง <chuckles> อันนี้ไม่ได้นัดกันนะครับ
อา รถไฟฟ้าที่คุณโต้งพูดเลยนึก
ไม่ได้นัดกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ พอคุณโต้งพูดเลยนึกถึงอันนี้ค่ะ
อืม
มีปีหนึ่งอาจารย์เลยตั้งใจว่า ทุกครั้งที่ฉันขึ้นอยู่บนรถไฟฟ้า ฉันจะไม่หยิบมือถือขึ้นมาใช้ มาดูมาส่อง
ว้า ว
อืม ไม่ว่าเราจะยืนหรือจะนั่งก็ตามนะ แล้วก็เราจะทำสมาธิ
เป็นการ challenge ตัวเองเนาะ เออบางคนบอกว่า
ใช่
อุ๊ย ทำไม่ได้หรอกอาจารย์ปุ๋ยคุณโต้ง ไม่เป็นไรครับ สัปดาห์หนึ่งทำสัก หนึ่งวันแล้วเพิ่มเป็น
อืมอาจารย์ทำทุกครั้งเลย
เออ ทำเป็นเพิ่มเป็นสองวัน
ทุกครั้งที่มันนั่ง
สาม วัน แล้วก็ทำทุกครั้งแบบอาจารย์ปุ๋ยก็ได้
ใช่ ก็แต่ตั้งใจว่าช่วงเข้าพรรษาน่ะเออ
อืม ทำให้ได้สุด ๆเลยอืม
ทำให้ได้เลย พอขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บ ฉันก็จะไม่หยิบมือถือเลยระหว่างรอก็ไม่หยิบ
ครับ
คือเหมือนชัตดาวน์ตัวเองอะ แค่เดินทางประมาณ สามสิบสามสิบห้า นาทีอะ เฮ้ย แต่มันได้พลังเลยนะ
อืม
แล้วมันแปลก
เห็นผลเลยครับ พออาจารย์บอกว่า ชัตดาวน์ ตัวเองมันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดร้อน ๆ มาทั้งวันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
พอได้ปิดแล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่อยู่บนรถไฟฟ้ากลับมาสปาตัวเอง
อืม
เฮ้ยคอมพิวเตอร์มันก็เย็นลงเนาะ
ใช่
มันก็จะกลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วย
เนี่ยตอนนี้ก็เลยคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะว่า คือบางทีเราชอบคิดว่า เฮ้ย ฉันงานเยอะยุ่งแล้วเคลียร์ ต้องเคลียร์ LINE ต้องดู message ต้องติดต่อนู่นนี่นั่น งานเยอะ ทำไม่ทัน ก็อาศัยนี่แหละการเดินทาง แล้วทำให้บางทีน่ะ เหมือนเราเป็นหนูปั่นจักรอะ
ครับ
เราวิ่งเราถีบจักรตลอดเวลาอะ จนเราเครียดเราตึงไม่รู้ตัว
อืม อืม
พอ แต่ตอนนั้นที่อาจารย์มานึก มาจำ ยังจำความรู้สึกตัวเองได้เลย แล้วก็ความสุขที่ได้รับนะ
อืม
และที่สำคัญน่ะ พอมันจบคอร์สเข้าพรรษา ใช่ไหม เออ สาม เดือนเรารู้สึก เฮ้ย ฉันทำได้อะ
ว้าว
แล้วมันมีความแบบมั่นใจ ภาคภูมิใจ และมีความสุขด้วย
และทายเลยนะครับว่า มันจะต้องมีแรงเฉื่อย อยากทำต่อไปอีก
อืม ใช่
ด้วยเนาะ ใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยตอนนี้กำลังคิดว่าจะมาทำน่ะ คือ ย ไม่ต้องว่า จะตั้งใจเลยว่าทุกครั้งเวลาขึ้นรถไฟฟ้า ฉันเหมือนกับมาหยุดอยู่กับตัวเองอะ
ครับอาจารย์โอ้โฮดีมาก
อืม มา pause นิดหนึ่ง แล้วก็ไม่เอาช่าง
ๆเลย
คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะ ที่เราดูเราคิดว่าเราเคลียร์งานได้นะ มันด่วนแค่ไหนก็รอได้อะ
อืม
อืม ไม่มีเราเขาก็ทำงานของเขาไปได้อยู่เขาอาจจะรอเรานิดหนึ่ง
ครับ
ครึ่งชั่วโมงเงี้ย เดี๋ยวพอถึงเสร็จ อ่า การเดินทางเราก็ค่อยไปลุยต่อ แต่ว่าเราได้เบรกตัวเอง
ครับ ครับอาจารย์
อืม
บางทีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบอกว่า เอ๊ะ คุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยไม่พูดถึงการแบบไปท่องเที่ยวผ่อนคลาย บอกว่าพอดี episode นี้จะชวนทุกท่านกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ อากลับมาอยู่กับตัวเองว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าเราไม่มีหรือว่าไม่ ไม่ได้จัดเวลาไปที่ไหนได้ หรือว่าสิ่งที่เราต้องอยู่ตรงหน้ากับทุกวันของชีวิตคนทำงานเนี่ย ก็คือการไปทำงานนี่แหละนะครับ
อืม
เราจะดีลกับมันยังไงเนาะ เราก็สปา สปาใจแล้วกันเนาะอาจารย์สปาใจของตัวเอง
อืม เนาะ นอกจากความคิดปลอดโปร่งแล้วยังชะลอวัยได้ด้วย <chuckles>
ใช่ ตรงนี้ดีมาก
แต่ตีนกาอาจจะยังมีอยู่นะ
ๆเลย
แต่ที่แน่ ๆ เรามีความสุขใจ
อา ใช่ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสวยสมวัยก็แล้วกัน อืมภูมิใจในความที่เป็นตัวเราแบบนี้
ใช่ๆ ๆๆ ๆ ลองดูนะครับผม
อือฮึ
ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองผ่านสติและสมาธินะครับ อย่าลืมกลับไปฟัง episode ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนาะ และยังจะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองผ่านสติและสมาธิใน episode ถัดๆไป วันนี้ Give Me Five Podcast ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ